Honda Freed นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง ติดตั้งโช้คอัพใหม่โช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษ โช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษเป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมัน ออกแบบมีค่า rebound ที่เยอะกว่าโช้คอัพที่ติดมาจากโรงงาน โช้คอัพ Monroe OE Spectrum ที่มีค่า rebound สูง สามารถหน่วง control สปริงได้ดีทำให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารลดลง เราทำการติดตั้งโช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ติดตั้งในรถยนต์ Honda Freed ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการโคลง ท่านที่ใช้รถยนต์ Honda Freed อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง ขับขี่อย่างมั่นใจ ติดตั้งโช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษคู่กับสปริงเดิมที่มาจากโรงงาน ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง โช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้ารถยนต์ Honda Freed นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ด้านหลังรถยนต์ Honda Freed ผู้โดยสารนั่งโดยสารมีอาการสะเทือนมีอาการโคลง อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง ติดตั้งโช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษ คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน โช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษที่ออกแบบมีค่า rebound สูง สามารถหน่วงและ control สปริงได้ดี ทำให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง รถยนต์ Honda Freed อัปเกรดช่วงล่างใหม่ด้วยโช้ค Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษ ด้านหลังคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ท่านที่ใช้รถยนต์ Honda Freed อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย ขอแนะนำโช้คอัพ Monroe OE Spectrum สเปคพิเศษ ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง รถยนต์ Honda Freed ทุกรุ่นทุกโฉม อัปเกรดช่วงล่างใหม่ ให้นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช้คอัพMonroe OE Spectrum สเปคพิเศษ นุ่มนวลหนึบนิ่ง นั่งสบาย ลดอาการสะเทือนสนใจติดต่อ เหมิร์4x4 บนถนนรามอินทรา กิโลเมตรที่ 7